เออ คุณคะ คือฉันอยากจะอ่านดวงของฉันหน่อยนะคะ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยรับหนังสือพิมพ์มาหลายฉบับทุกวันอยู่แล้วนะ ไปอ่านจากพวกนั้นซะสิ
คุณอ่านดวงชะตาด้วยเหรอคะ
ไม่เคย
งั้นทำไมจะต้องมีปัญหาด้วยถ้าฉันจะเอาสองหน้านี้ออกไปนะ ดูว่าคุณอยากจะเช็คดวงชาตะโดยที่ไม่อยากให้ใครรู้
ก่อนอื่นนะฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ อย่างที่สองมันไม่ใช่ดวงชาตะมันคือดวงชะตา
<laughs> แต่คุณคะชีวิตคุณก็น่ากลัวอยู่แล้ว
ตลกสิ้นดีอ่ะทีนี้จะไปจากที่นี่ได้หรือยังฮะ
ฉันขอสองหน้านี้นะคะได้ไหม
ได้สิ
โอเค
โอ้ย พิลึกคนจัง
เออลุงคะ ต้องการอะไรอีกไหม
ฉันเอาหน้าหนังสือพิมพ์พวกนี้ออกจากวีนุได้แล้ว ตอนนี้ฉันจะต้องกำจัดหน้าข่าวมรณกรรมจากฉบับอื่นๆด้วย หนังสือพิมพ์ฉบับอื่นๆอยู่ไหนกัน ฉันจะห้ามพ่อยังไง
นี่ คุณอ่านข่าวนี้หรือยัง
พ่อเห็นข่าวมรณกรรมแล้วเหรอ
แม่ยิงลูกชายแท้ๆของเธอตายเฮ้อมันน่าขำสิ้นดี ผมไม่เข้าใจเลย คนเป็นแม่จะทำแบบนั้นได้ยังไง
อ่าชันกา โลกน่ะไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่อีกต่อไปแล้วล่ะ หมายถึงคุณไว้ใจใครไม่ได้อีกแล้วอะ
ท่านคะ
หืม มีอะไรเหรอฤทธี
หนูมีอะไรจะบอกค่ะ
นี่เออ
ท่านอ่านหนังสือพิมพ์ตอนที่กินอาหารเช้ามันไม่ดีเลยนะคะ จากนี้ไปท่านจะต้องอ่านหนังสือพิมพ์หลังทานมื้อเช้า
ก็ได้ฤทธีฉันจะอ่านหนังสือพิมพ์หลังอาหารเช้าโอเค
ดูเหมือนฤทธีจะร่ายมนต์ใส่พวกเขา ทำไมเธอมีอิทธิพลแปลกๆแบบนี้กันนะ
รากู
ครับคุณผู้หญิง
เออ รากู จะเอาอาหารเช้าไปให้ใครเหรอ
ให้คุณราชบีนะครับ
ลืมแล้วเหรอว่าราชบีบอกนายว่ายังไงเขาไม่ชอบขนมปังขัดขาวนายลืมแล้วเหรอ เอาอย่างนี้นะตามฉันไปที่ห้องครัว
ได้ครับ
ฮะ ราชบีเนี่ยนะ ไม่กินขนมปังขัดขาวเหรอ
ฤทธีกำลังทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ยทำไมจู่ๆถึงเป็นห่วงราชบีขึ้นมาได้ล่ะ
ขอบอกเลยนะมันจารี ฤทธีดูแลทุกคนดีมาก
แต่ฤทธีน่ะนางอ่านยากไม่รู้ที่ทำดีกับฉันเธอมีแผนอะไรกันแน่
เรียบร้อยหรือยัง เอาวางไว้ตรงนี้เอานี่ไป รากู
คือ อ๋อ
เออเอาอาหารเช้าให้มันบีแล้วหรือยัง
เออคือคุณมันบีบอกผมว่าเขาไม่อยากกินอาหารเช้านะครับ เขาอยากกินแค่ชาผมก็เลยเอาชาไปให้เขาที่ห้อง
อืม ฉันแย่แล้วสิมันบีอยู่ในห้อง แล้วถ้าเขาอ่านข่าวมรณกรรมล่ะ ฉันจะทำยังไงดี
ฮะ อ๋อฤทธี
อรุณสวัสดิ์มันบี
ฮะอรุณสวัสดิ์ เป็นอะไรไปฤทธีทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมฮะ
เออทุกอย่างเรียบร้อยดีโกรีกำลังทำอาหารเช้าฉันก็เลยมาถามคุณเผื่อคุณอยากจะกินอะไร
ไม่ฤทธีฉันไม่อยากกินอาหารเช้าเลย
เออค่ะ เออ มันบีคะถ้าคุณไม่ว่าอะไรฉันขอชาของคุณได้ไหม
อ๋อ <laughs> ได้สิ เอาเลย
ขอบคุณค่ะ
ลิถี
โอ๊ยตายแล้ว
ลิถีโธ่
เออ
นี่
ฉันขอโทษ ขอโทษนะคะมันบี
เธอทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
ฉัน ฉันจะเช็ดให้ค่ะ ฉันเช็ดให้เอง
ไม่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 เป็นไรไม่มีปัญหา
จริงๆนะ ฉันขอโทษจริงๆมันบี รอยนี่ฝังลึกด้วย มันบี ฉันว่าคุณไปเช็ดรอยนี้ออกเถอะ เดี๋ยวฉันจะเก็บกวาดตรงนี้ให้เองค่ะ
เออ ได้สิได้โอเค
ใครทำผ้าพันคอคุณพังเนี่ย
<laughs> นางแมวป่าของคุณยังไงล่ะคะ
แมวป่าของผมเหรอ ผมไม่ได้เลี้ยงแมวนะ
คุณเลี้ยง ฉันกำลังพูดถึงฤทถี จะเป็นใครไปได้ล่ะ
แล้วเธอจะทำทำไมอ่ะ
คือฉันคิดว่านะฤทถีไม่ชอบที่คุณอยู่ใกล้ชิดกับฉัน คืนนั้นตอนที่เราเมาฉันทิ้งผ้าพันคอไว้ที่บ้านของคุณ และนั่นคงทำให้ฤทถีโกรธมาก และเธอก็เลยมาลงเอากับผ้าพันคอของฉันนี่แหละค่ะ
เธอไม่ควรทำแบบนั้นน่ะ
ไม่ไม่ มันน่ารักจะตาย
น่ารักเหรอ
ใช่ที่รัก คืออย่างนี้นะ นิถีน่ะยังคิดว่าเราสองคนน่ะมั่นกันอยู่
อืม
ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ
ได้สิ
นิถีเธอรักคุณค่ะ
นี่โมนาคิดก่อนพูดหน่อยนะฤทธีเนี่ยแต่งงานแล้ว
เธอมีความรักมันไม่เสียหายเลยนี่วิน คุณน่ะรักเธอทั้งๆที่รู้ว่าเธอน่ะแต่งงานแล้วจริงไหม และมันเป็นได้ที่เธอจะรักคุณ ทั้งๆที่แต่งงานได้ เธอเป็นห่วงคุณมากนะ เธอเป็นห่วงคุณมากกว่าใครๆ นั่นก็เพราะว่าเธอรักคุณ
อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ฤทธีดูแลผมดี เธอเป็นห่วงผม แต่นั่นแหละที่เธอเป็นน่ะ ถ้าคุณมาบ้านคุณจะเห็นว่าเธอน่ะดูแลแม่ผมดีด้วยเธอดูแลทุกคนในบ้านนะ ฤทธีเนี่ยเป็นคนดี ใครๆต่างก็รักเธอ
มันคงยากมากที่คุณต้องอยู่ห่างจากเธอ
ใช่แล้วล่ะ และผมไม่รู้ว่าผมจะห้ามตัวเองให้หยุดรักฤทธีได้ยังไง
ไปหาสามีเธอสิ ใช่วิน ฉันคิดว่าคุณควรที่จะไปพบสามีของฤทธี
ทำไมล่ะ
เพราะคุณกำลังเจ็บปวดไงวิน
จะให้ไปเจอสามีเธอเพื่อลบความเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอผมจะหยุดรักฤทธี ถ้าผมได้พบสามีเธอเหรอ
ไม่ แต่อย่างน้อยคุณจะรู้ว่าผู้ชายดูเป็นยังไง การที่ได้เห็นฤทธีอยู่กับสามีเธอ อาจไม่ได้ลบความเจ็บปวดของคุณ แต่ฉันคิดว่ามันจะช่วยให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้าได้ เชื่อฉันนะวิน มันจะช่วยได้ ยังไงซะ ฉันต้องไปแล้วล่ะ ฉันจะบินไปสหรัฐเย็นนี้
ผมเกือบลืมไปเลยว่าคุณมีถ่ายนอกสถานที่ เอาล่ะงั้นเดินทางดีๆนะแล้วไว้คุยกัน
ได้เลยค่ะ อ๋อ จำสิ่งที่ฉันบอกคุณด้วย ถ้าเป็นไปได้ ไปเจอสามีของฤทธีก่อนที่ฉันจะกลับมานะ อย่าลืมล่ะ เอาล่ะ รักษาตัวด้วย
โมนาพูดถูก ฉันควรที่จะไปพบสามีของฤทธีก่อน